ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์นะคะต้อนรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำรวมถึงต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวด้วยนะคะวันนี้วันอังคารเราจะมาติดตามเรื่องราวทางเศรษฐกิจและสุขภาพซึ่งมีงานวิจัยระดับโลกนะคะอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อเป็นที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรอาจารย์เป็นประธานสภาพัฒน์แต่อาจารย์เองเป็นคนที่สนใจเรื่องของสุขภาพมากเลยก็หวังว่าสภาพัฒน์ของเราจะมีแผนเรื่องของการดูแลสุขภาพ มากขึ้นด้วยนะคะอาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เพิ่งมีข่าวเรื่องประกันสังคมเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรใดๆไปได้นึกถึงอาจารย์เลยนะคะว่าโอ้โหแต่จริงๆนะเราเป็นผู้ประกันตนนี่ จ่ายเงินกันทุกเดือนจ่ายบริษัทช่วยจ่ายเราช่วยจ่ายนี่การให้บริการแย่ที่สุดในบรรดาระบบการดูแลสุขภาพทั้งหมดทั้งสามระบบเลยนะอาจารย์
ถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยนะครับคือแน่นอนเราต้องปรับปรุงระบบประกันสุขภาพ ของของประเทศไทยเพราะมีหลายจริงๆมีหลายระบบมีของประกันสังคมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีสปสชมีของข้าราชการ
ด้วยแล้วก็ แล้วก็ของข้าราชการด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งแล้วก็มีของเอกชนด้วยซึ่ง <coughs> ซึ่งแต่ละอันก็มีความแตกต่างกันอยู่อยู่มากมายนะครับเอ่อจริงๆมันต้องมาเอ่อจัดการ แก้ปัญหานี้เป็นองค์รวมแต่ว่าอันนี้ก็ต้องคงต้องเป็นระยะยาวแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนมากเลย พูดกันตรงๆก็คือว่าจริงๆแล้วระบบของราชการนี่แหละมันใช้เงินเยอะมากของ ประกันสุขภาพทั่วหน้าก็ ใช้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ต้องมาปรับปรุงการการบริการให้ให้ดีกว่านี้เยอะซึ่งในรายละเอียดวันหลังเราคุยกันได้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ขอขอคุยเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องใหญ่นะครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแกก็ไปต่อว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้
เซเลนสกี้โอ้โหไม่น่าเชื่อนะไม่เขาเขาดราม่าแม่อาจารย์หรือจริง
ยุโรปเปเลยนะครับ
จริงเรื่องเขาเรื่องจริงใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่ดราม่ากันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเรื่องจริงเลยแล้วก็
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีเหตุการณ์ใน การแบบระดับประเทศผู้นำระดับประเทศเขาซอยกันแบบนี้ด้วยนะอาจารย์
ไม่เคยเห็นเลยครับแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่แรงไม่น้อยกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้นะครับสำหรับ
เออค่ะ ค่ะ
ประเทศอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศแล้วว่า จะเก็บภาษี
อืม
สินค้านำเข้าจากแคนาดาแล้วก็จากเม็กซิโก
เม็กซิโก
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยอมลดลาวาศอกซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ตลาดไม่ได้คาดการเอาไว้หลายๆคนไปนึกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแก จริงแต่ทำไม่จริง
อ่า
คือก็จะใช้การขู่ขึ้นภาษีศุลกากรเอ่อเป็นคำขู่เพื่อการเจรจาแต่ปรากฏว่าทางแคนาดาก็ดีทางเม็กซิโกดีพยายามเจรจาอย่างเต็มที่
ค่ะ
ก็ยังโดนอยู่ดีนะครับจะได้รับผลตรงนี้วันนี้
อืม
เวลาที่อเมริกา นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คงอีกไม่ไม่นานแล้วเอ่อการขึ้นภาษีอันนี้จะกระทบกับเม็กซิโกกับแคนาดาอย่างรุนแรงมากเพราะว่าสองประเทศนี้เขาพึ่งพาการส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนนับเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลย
ค่ะ
ดังนั้นการโดนเก็บภาษีตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ทำให้คำนวณเร็วๆนะครับ จี ดี พี เขาเข้าสู่ภาวะถดถอยเลย จะคิดว่าจะโตได้เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะกลายเป็นติดลบไปเลยดังนั้นรุนแรงมากแล้วสองประเทศนั้นเขาก็คงโกรธมากนะครับแล้วก็บอกว่าจะตอบโต้ซึ่งทำให้ตลาดเนี่ยก็เป็นห่วงว่าเรื่องมีการจะมีการกีดจะมีการทำสงครามการค้ากันจริงๆหรือเปล่าหุ้นที่อเมริกาหุ้นดาวโจนส์ลงไป
ค่ะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น เอส แอนด์ พี ลงไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้น NASDAQ นี่ลงไป สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดเนี่ยบอกจริงยังไม่ได้ยังไม่ได้นึกว่าจะเป็นเรื่องเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดที่นั้นก็คือคนไปลงทุนใน ในสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยกว่าเช่นพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาแล้วไปลงทุนในทองคำนะครับนี่ที่เกิดขึ้นทีนี้ประเด็นสำคัญผมคิดว่ามันคือว่าตรงนี้จะต้องมานั่งคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์แกจะไปอีกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แกจะไป
ก็จีนก็จีนก็ไปแล้วใช่ไหมอาจารย์จีนเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์
แกแกจะขึ้น ใช่ครับแกจะขึ้นภาษีเท่าไหร่จีนเนี่ยเดิมขึ้นไว้สิบแล้วก็ขึ้นอีกสิบ
เพิ่มอีกสิบอ่ะ ค่ะ
ทรัมป์เคยพูดว่าจีนเนี่ยจะขึ้นถึงหกสิบ
วินะคะได้ยินได้ยินประธานาธิบดีทรัมป์พูดว่าอะไรนะเอ่อประประเทศไหนที่ เอาเอาได้ภาษีจากอเมริกา ประเทศนั้นจะต้องโดนขึ้นภาษี
มันมีสองขยักครับเอ่อคำสั่งอันแรกของประธานาธิบดีทรัมป์คือคำสั่งครับภายใต้บอกว่าเรื่องเรื่องของการ เอ่อดูบอกว่าประเทศไหนที่เป็นประเทศที่เกินดุลการค้ากับอเมริกาเนี่ย
อ่าเกินดุลการค้า ค่ะ
เป็นเป็นประเทศที่เอ่อเอาเปรียบอเมริกาฉะนั้นต้องมีการปรับเอ่อการเอ่อความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆและมีคำสั่งที่สองเนี่ยเป็นคำสั่งคำสั่งชื่อว่า
เก็บภาษี อ่า
reciprocal tariff คือบอกว่าถ้าประเทศไหนเก็บภาษีอเมริกา
อ่า
มาก
ค่ะ
อเมริกาก็ต้องมา
ก็จะเก็บภาษี
เช่นกัน
มันต่างตอบแทนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์คือแบบว่าเอา
ใช่ครับ
เอาเอาแก้แค้นแก้แค้นขึ้นฉันใช่ไหมฉันก็ขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยกระบวนการเนี้ยมันจะฟังดูพูดง่ายแต่จริงๆแล้วมันทำยากอันเนี้ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็เพิ่งประกาศมาเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
และอยู่ในระหว่างการเก็บข้อมูลและการประเมินของ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงพาณิชย์กับสำนักงานผู้แทนการค้าของอเมริกา
ซึ่งแปลว่าไทยก็มีสิทธิ์ที่จะโดน
อ๋อโดนแน่นอน
เล่นงานไปด้วยเพราะเราเกินดุลกับอเมริกาถูกไหมอาจารย์
เอ่อมีสองขยักใช่ไหมครับอันที่หนึ่งคือเกินดุลหรือเปล่าเกินดุลเกินดุล
เกินดุล
สี่หมื่นห้าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐเยอะมากเราอยู่ในระดับประมาณที่สิบเอ็ดของประเทศที่เอ่ออเมริกาขาดดุลการค้าด้วยมากที่สุด
โอ
นั้นเราอยู่ในข่ายแน่นอนนะครับ
้ ค่ะ
เอ่อคราวนี้อันคราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีศุลกากรซึ่งกรณีของของตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับทางหน่วยงานของอเมริกาเนี่ยกำลังเริ่มเพิ่งเริ่มนะครับเก็บข้อมูลแล้วก็ เอ่อได้มีการขอให้ฝ่ายเอกชนที่เกี่ยวข้อง ส่งความเห็นเข้ามาที่ ยู เอส ที อาร์ ที่สำนักงานผู้แทนการค้า กระบวนการประเมินของอเมริกาเนี่ยจะใช้เวลาจนกระทั่งถึงประมาณปลายเดือนนี้ แล้วจะประกาศผลออกมาประมาณวันที่หนึ่งเมษายน ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าทางหน่วยราชการของอเมริกาเขาประเมินอย่างไรคราวนี้ข้อมูลเท่าที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ก็คืออย่างนี้ครับเราเนี่ยเก็บภาษีศุลกากรจากอเมริกาสินค้านำเข้าจากอเมริกาเนี่ยเฉลี่ย
อืมไม่ถึงเดือน
เก้าเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเก็บเฉลี่ยสองฉะนั้นส่วนต่างคือเจ็ด
โอ้ต่างกันก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่าค่ะ
แต่ที่สำ
ส่วนมากจะเป็นสินค้าอะไรคะอาจารย์ที่เราเราสั่งนำเข้าจากอเมริกา
มันมันมีหลายๆหลายๆสินค้าครับมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆแล้วก็มีพวกเอ่อชิ้นส่วนเครื่องบินอะไรต่างๆเยอะแยะแต่แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าแล้วก็น่าจะเป็นห่วงกว่าก็คือว่า
เออ อิเล็กทรอนิกส์อ่ะค่ะค่ะ
สำหรับสินค้าเกษตร เนี่ย เอาเราเก็บภาษีอ่าสินค้าจากอเมริกาเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อเมริกาเก็บกับเราประมาณสองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นส่วนต่างมันจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางเอ่อทางประธานาธิบดีก็สั่งให้ให้ประเมินด้วยว่ามีการกีดกันการค้าที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรหรือไม่
อืม
เช่นการบังคับขึ้นทะเบียน เช่นการกำหนดโควต้าซึ่งเรามีอันนี้เยอะมากสำหรับสินค้าเกษตรของอเมริกา งั้นมีความเป็นไปได้มากว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะดูแล้วเขาจะพบว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเขาถูกกีดกันเยอะมากแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนนะครับแต่เดี๋ยวสักเดือนเมษาก็จะรู้ฉะนั้น
ค่ะ
ของเราเนี่ยก็รอคิวอยู่เหมือนกัน ครับภาพโดยรวมเป็นอย่างนั้นคราวนี้ประเทศไทยเราส่งออกสินค้าไปอเมริกาเยอะไหมก็ต้องบอกว่าเยอะมาก
อือหือ
คำนวณคิดเป็นสัดส่วนผมเคยคำนวณมาแล้วเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนได้ประมาณสักเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ถ้าโดนภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์
แปลว่าเราก็ไม่สามารถแข่งขันได้แล้วเราภาษีขนาดนั้น
ของ อืมเอ่อคือไม่คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าถ้าภาษีขึ้นมาขนาดนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาว่า ภาษีตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมมติเนี่ยต้องถามว่าบริษัทไทยที่ส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยเขากำไรถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าเขากำไรไม่ถึงเนี่ยไม่เขาก็ก็คงไม่ถึงส่วนใหญ่เนี่ยกำไรของผู้ส่งออกจะประมาณทักห้าหกเปอร์เซ็นต์
ใช่ อ่าใช่ใช่แล้วมันเจอค่าขนส่งระยะไกลด้วยอาจารย์มันกำไรไม่ได้อะไรเท่าไหร่อยู่แล้วอะอาจารย์เจอยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตาย
เพราะฉะนั้น ก็จะกลายก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสำหรับ
ตายแน่
เอส เอ็ม อี ของไทยซึ่งเป็นบริษัทขนาดเล็กและบางทีพึ่งตลาดอเมริกาอย่างเดียวเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยแทบแทบแทบจะทั้งล้มทั้งยืนเลยนะครับฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายค่อนข้างมาก
แล้วเราจะต้องเตรียมรับมือยังไงคะอาจารย์ต้องเตรียมปรับอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ต้องยอมรับจริงว่ามันเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทรัมป์เขาจะมาไม้ไหนอย่างกรณีของแคนาดากับเม็กซิโกกับจีนเนี่ยยกตัวอย่างสามประเทศเนี่ย
ค่ะ
จริงๆในหลักการเนี่ยต้องรอไอ้รายงานที่ผมว่าเมื่อกี้ก่อนที่บอกควรจะออกวันที่หนึ่งเมษาจริงไหมเพราะว่านั่นเป็นการรายงานทุกประเทศแต่ทรัมป์แกก็ซัดสามประเทศนี้ก่อนเลย
อือหือค่ะ ค่ะ เออ
แล้วนอกจากนั้นแล้วก็ยังบอกเก็บ
เขาเรียกเชือดไก่ให้ลิงดูอาจารย์เขาเชือดไก่ให้ลิงดู
ไม่ใช่ฮะแกไม่ได้สนใจว่าแกสั่งไว้อย่างหนึ่งแล้วแกก็สำหรับสองสามประเทศนี้แกจะซัดอีกอย่างหนึ่งแล้วแคนแกบอกแกจะแกจะเก็บภาษีจาก อี ยู ด้วยจากสหภาพยุโรปก่อนด้วยแล้วก็จะเก็บภาษีเซมิคอนดักเตอร์ด้วยภาษียาด้วยแล้วก็ภาษีอลูมิเนียมกับเหล็กก็เก็บแล้วด้วยภาษีรถยนต์
นี่เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรคะอาจารย์หรือว่าเขาเร่งให้เห็นบอกว่าอยากให้คนไปลงทุนที่อเมริกามากกว่าคล้ายๆซาอุดิอาระเบียไหมอาจารย์ซาอุเขาก็พยายามจะให้คนไปลงทุนที่เขา
ชิ้นส่วน ส่วนหนึ่งใช่ครับทรัมป์จะเชื่อว่าถ้าสมมติว่าแกขึ้นภาษีภาษีศุลกากรเยอะๆเนี่ยทุกคนจะเปลี่ยนมา
แห่ไปลงทุนที่นู่น
ลงทุนที่อเมริกาเพื่อผลิตที่อเมริกาจะได้ไม่โดน
เพื่อไม่ต้องเสียภาษีอ่า
ใช่ซึ่งมันไม่จริงนะฮะมันไม่จริงเพราะว่าที่อเมริกาไม่พร้อมแล้วก็บางอย่างต้นทุนที่อเมริกาสูงเกินไปฉะนั้นจะกลายเป็นปัญหาว่าในระยะสั้นและระยะกลางเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ พวกเราจะรับผลกระทบรุนแรง แล้วในอเมริกาเองสินค้าการลงทุน
ขาดแคลน
ได้เพิ่มขึ้นนะครับตรงกันข้ามอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจจะชะลอลงแรงมากเดี๋ยวค่อยดูไตรมาสหนึ่ง จี ดี พี ออกมาอเมริกาจะลงแรงค่อนข้างมาก
แต่ถ้าเขาคิดอย่างนั้นแปลว่าเขาก็ต้องคิดต่อไปแล้วว่า ประเทศต่างๆจะตอบโต้แบบไหนแล้วแล้วสถานการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องประเมินไว้ถูกไหมคะอาจารย์
เขาเขาไม่กลัวเขาไม่กลัวครับทรัมป์เขาไม่กลัวเขานึกว่าอเมริกาใหญ่โตอเมริกาเขาบอกอเมริกาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคนกลัวหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ก็กลัวจริงๆแล้วก็ ทุกคนก็รู้ว่าตอบโต้เนี่ยยังไงก็ตอบโต้ได้ไม่ไม่สมน้ำสมเนื้อเพราะเราตัวเล็กกว่า แคนาดาเขาก็รู้เขาตอบโต้ไม่ได้สมน้ำสมเนื้อเอ่อเม็กซิโกก็เหมือนกันแต่เขาก็ต้องตอบโต้เพราะในเชิงการเมืองเขาต้องตอบโต้ฉะนั้นเขาจะพยายามเลือกตอบโต้
อืม
ในปริมาณที่น้อยกว่า
แต่คนอเมริกาก็สามร้อยล้านนะอาจารย์ประชากรอีกตั้งหลายพันล้านก็อยู่ประเทศอื่น <laughs> อยู่อินเดียอยู่จีนอยู่เอาถ้ายุโรปถ้าสมมติว่าเรามารวมกันเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ไม่มีใครรวมกันหรอกครับทุกคนเอาตัวรอดสังเกต
อืม
มีใครรวมกันสังเกตดูไหมต่างคนต่างก็เจรจาแต่ถามว่าในระยะกลางระยะยาวหลายคนจะมาเริ่มคิดว่าจะรุมอเมริกาไหมเป็นไปได้แต่มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลานะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้วันนี้ประเทศต่างๆเนี่ยก็จะตอบโต้แบบ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์นะ
ค่ะ
strategic retaliation ก็คือว่า ทำยังไงให้เราตอบโต้ไม่เยอะ แต่ให้ผลในเชิงการเมืองสูงที่สุด
โอ้โหแล้วใคร
ซึ่งวิธีทำก็คือ ตอบโต้ สินค้าเกษตรของอเมริกา นะครับ เพราะว่า ฐานเสียงของพรรครีพับลิกันเนี่ยคือฐานเสียงในชนบท ฐานเสียงภาค
อ่า
ฉะนั้นหลายๆประเทศเนี่ยก็จะตอบโต้ภาคเกษตรของอเมริกา
อืมอืม
ครับที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวจีนก็จะทำอย่างนั้น เดี๋ยวแคนาดาก็จะทำอย่างนั้น เดี๋ยวเม็กซิโกก็จะทำอย่างนั้น
อืม
อันนั้นมันก็ทำ
หาจุดอ่อน
และอีกจุดอ่อนอันหนึ่งก็คือว่าคือ ตอบโต้ในสิ่งที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายของประชาชนทั่วไปเพิ่มขึ้นอาหารเหมือนกันอย่างเช่นเอ่อกาแฟอย่างเช่นราคาเอ่อผลไม้ คนรู้รู้รู้สึกเลยหรือแม้กระทั่งกรณีของจีนก็จะตอบโต้โดยการอย่างเช่น
อ่าอืม
ส่งออกของเล่นคือให้เด็กตอนคริสต์มาสให้ลูกตอนคริสต์มาสจีนผลิตทั้งนั้นแหละ
อ่าอ่ะจริงก็จริงเสื้อผ้า
สิ่งพวกนี้จะเกิดขึ้น
เสื้อผ้าของเล่นใด
ใช่ครับฉะนั้นเดี๋ยวจะคอยดูจะเห็นว่าเดี๋ยวจะคอยดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะตั้งพยายามดูว่าเขาตอบโต้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดในเชิงของมีผลกระทบกับอเมริกากับทรัมป์ทางการเมือง
ๆอ่ะต้องติดตามกันค่ะอาจารย์พูดมาอย่างนี้นี่โอ้โหเป็นเป็นหมากกระดานสำคัญเลยทีเดียวนะต้องดูนะว่าแต่ละประเทศที่ก็เดินบนกระดานเดียวกันเนี่ยเขาจะเดินหมากกันอย่างไรนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์อาจารย์ดรศุภวุฒิ สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home กับอาจารย์ดรศุภวุฒิและดิฉันศิริบูรณ์ลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกันไปก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคุยกันเรื่องของ การใช้สมุนไพรจริงๆแล้วเราส่งออกสมุนไพรได้นะคะอ่าแต่จะโดนกีดกันหรือเปล่าอีกเรื่องนึงเอาวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์